การเจองานยากนั่นคือโอกาสในชีวิต งานยิ่งยากค่าตัวยิ่งเพิ่มครับ อยากจะฝากถึงคนทำงานหลายๆคนนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยอยากทำงานง่ายๆ ผลตอบแทนดีๆ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ แต่มันเป็นการคิดสั้น นั่นก็คือว่าทำงานง่ายได้ผลงานดี ผลตอบแทนระยะสั้นดี แต่วันที่เราเปลี่ยนงาน วันที่เราได้รับการโปรโมท นั่นคือไม่มีคุณค่าเลย เพราะว่าเวลาเขาจะเลื่อนตำแหน่งใครขึ้นมา เวลาเขาจะรับสมัครงานหรือคัดเลือกใครเข้ามา เขาจะไม่ดูว่าผลงานย้อนหลังคุณ A B C D มากน้อยแค่ไหน แต่เขาจะดูว่าคุณเคยผ่านงานยากๆมามากแค่ไหน เพราะงานยากคือตัวที่จะพิสูจน์ว่าคนคนนั้นเหมาะที่จะเติบโตขึ้นไปในระดับสูงหรือไม่ งานยากคือตัวที่คอยกัดหรือว่าคอยคัดกรองให้เป็นอย่างดีว่าเอ้ยถ้าใครผ่านงานยากๆแบบนี้ได้แสดงว่ามีทั้งความเก่งมีทั้งความแกร่ง ผลงานที่เกิดขึ้นในแต่ละปีแต่ละช่วงเวลามันก็จบกันณปีนั้น ไม่ได้เอามาเป็นตัวประกอบในการพิจารณาว่าใครจะได้ขึ้น อันนี้ก็เลยอยากจะฝากถึงทุกคนว่าถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือนยุคใหม่ อย่าหนี อย่าเลี่ยง อย่าปฏิเสธ งานยากๆ อยากจะให้มองใหม่ว่างานยากเนี่ยเราลองใช้มุมมองสักห้ามุมมองนะครับในการมองงานยากเปลี่ยน mindset หรือกรอบความคิดของเรา ข้อที่หนึ่งครับ งานยากคืองานที่จะช่วยลดอีโก้ของเรา อีโก้คืออะไร อีโก้ก็คือความมั่นใจในตัวเอง โดยเฉพาะคนเก่งๆอ่ะ เชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็มักจะทำในสิ่งที่คิดว่าทำสำเร็จ อะไรที่ทำไม่สำเร็จก็ไม่ค่อยอยากทำ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองสำเร็จมาตลอด การที่เราได้เจองานยาก เรากล้ารับงานยาก นั่นคือเรากำลังลดอีโก้หรือความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปลงไปนะครับ เพราะว่างานยากเวลาเรารับปุ๊บ เราจะต้องเตรียมทำใจตั้งแต่ตั้งแต่รับงานว่ามีโอกาสล้มเหลวนะ มีโอกาสที่จะสำเร็จน้อยกว่า คือไม่ได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่เราเคยทำมาตลอด อันนี้คือเป็นงานยากคือตัวละลายอีโก้ พอเรามีอีโก้ลดลง เราจะเป็นคนที่เปิดรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราจะไม่กลัวความล้มเหลว มุมมองที่สองครับ งานยากเปรียบเสมือนเชือก เปรียบเสมือนสลิงที่จะดึงเราดึงศักยภาพของเราที่ซ่อนอยู่ให้ออกมาให้คนเห็น รวมถึงตัวเราด้วย เพราะบางครั้งเราไม่รู้หรอกครับว่าเรามีศักยภาพมากน้อยแค่ไหน การที่เราเจองานยากมันจะบอกเราเลยว่างานยากระดับสิบเราทำได้แค่เก้าอ่ะแสดงว่าศักยภาพเรามีแค่เก้างานยากระดับสิบแต่เราทำได้เอ้ยแสดงว่าศักยภาพเราเนี่ยมีมากพอนะ เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ต่อมีสิบเอ็ดหรือไม่ มุมมองที่สามครับ ใครก็ตามที่ทำงานยาก อยู่ในสายตาหัวหน้าแน่ๆ ตั้งแต่หนึ่ง ลูกน้องส่วนใหญ่มักปฏิเสธงานยาก ลูกน้องคนไหนที่กล้ารับงานยาก นั่นคือได้ใจหัวหน้ามาแล้วหนึ่งนะครับ ข้อที่สอง ใครทำงานยาก หัวหน้ามักจะมีส่วนลดอยู่ในใจ เพราะหัวหน้าก็รู้ว่างานนี้มันยาก ยิ่งงานที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ส่วนลดในใจหัวหน้ามีเพียบครับ ก็คือให้อภัยได้ ให้ความช่วยเหลือได้ และถ้าเราทำงานยากๆนั้นสำเร็จ นั่นคือเครดิตและผลงานที่ชัดเจน ที่หัวหน้าสามารถเอาไปพูดกับใครก็ได้ หัวหน้าที่จะเอาไปเลื่อนตำแหน่งเราในอนาคตก็ได้นะ มุมมองที่สี่ครับ เราจะได้รู้ว่าเรายังขาดอะไรอยู่ เพราะเวลาเราเจองานยาก เราคงไม่สามารถผ่านมันได้ตลอด บางครั้งเราจะรู้เลยว่าเจองานยากๆแบบนี้ เรายังขาดจุดไหน เรายังอ่อนจุดไหน เพื่อที่จะเอาอะไรฮะ เอาจุดนี้ไปพัฒนาตัวเองต่อนะครับ และมุมมองสุดท้ายคือมุมมองที่ห้าครับ งานยากเปรียบเสมือนการวางสเปค ความก้าวหน้าในอาชีพให้กับตัวเองล่วงหน้า ใครก็ตามที่ทำงานยากมาเรื่อยๆ นั่นคือเรากำลังวางสเปคว่าสเปคของคนที่จะรับการโปรโมทเลื่อนตำแหน่งในอนาคต จะต้องเคยผ่านงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วส่วนใหญ่นะครับ เวลาเขาจะตั้งสเปคหรือคุณสมบัติของคนที่จะโปรโมท มักจะดูจากเป็นคนแบบไหน เช่นเป็นคนเก่งไหม เป็นคนมีความแกร่งไหม มีคนมีความอดทนไหม เป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ไหม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมักจะมาจากงานยากๆ งานง่ายๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีหรอก อันนี้ก็จะเป็นมุมมองห้ามุมมองสำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน งานยากคือโอกาสเลยครับ ไม่ใช่หาง่ายๆ แล้วอย่าลืมว่างานยากในองค์กร ส่วนใหญ่เป็นงานที่สำคัญครับ อยู่ๆเขาจะเอางานยากมาให้คนที่ไม่อยากทำเนี่ยก็ไม่ใช่ อยู่ๆเขาจะให้งานยากๆที่สำคัญมาให้กับคนซึ่งไม่มีฝีมือก็ไม่ใช่ ดังนั้นงานยากนั่นคือโอกาสทองของคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนมืออาชีพครับ ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ